ฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ CBN Thailand
แม้เศษซากความเสียหายในฉนวนกาซาจะสะท้อนชัยชนะทางการทหารของอิสราเอล แต่กระแสโลกกลับไม่เป็นใจ นายกรัฐมนตรีอังกฤษเคียร์ สตาร์เมอร์ ประกาศจะรับรองรัฐปาเลสไตน์ในเดือนกันยายน หากอิสราเอลไม่ยอมตกลงหยุดยิง โดยสอดคล้องกับฝรั่งเศสที่เคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกัน โอมา อาวาดัลลา ผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศปาเลสไตน์ออกมาแสดงความยินดีว่า เรามองว่าการรับรองรัฐปาเลสไตน์โดยสหราชอาณาจักร จะนำมาซึ่งความยุติธรรมและสันติภาพในภูมิภาค ประธานาธิบดีทรัมป์เปิดเผยว่า เขาไม่ได้หารือกับนายสตาร์เมอร์เรื่องนี้ระหว่างพบกัน และได้วิจารณ์แผนดังกล่าวว่า เป็นเหมือนการให้รางวัลแก่ฮามาส ซึ่งเขาไม่เห็นด้วยเลยแม้แต่น้อย อังกฤษเริ่มเคลื่อนไหวหลังแผนการผลักดันสหประชาชาติให้สนับสนุนทางออกแบบสองรัฐของฝรั่งเศสล้มเหลว โดยมีเพียงราว 15 ประเทศ ที่ร่วมลงนามในแถลงการเรียกร้องให้รับรองรัฐปาเลสไตน์
Gonna happen.
รัฐมนตรีต่างประเทศอิสราเอล กิเดโอน ซาอา แสดงจุดยืนชัดเจนว่า เรารู้ดีว่าประเทศในยุโรปบางแห่งมีประชากรมุสลิมจำนวนมาก ซึ่งบางครั้งส่งผลต่อนโยบายของรัฐบาล แต่เรื่องนี้จะไม่ทำให้อิสราเอลต้องพลีชีพ เราจะไม่ยอมให้มีรัฐของกลุ่มก่อการร้ายยีฮาดผุดขึ้นกลางดินแดนบรรพบุรุษของเรา ไม่มีทางแน่นอน
We won't allow a jihadist terror state in the heart of our ancient homeland. It ain't gonna happen.
เมื่อเช้าวันพฤหัสที่ผ่านมา ฉนวนกาซายังคงถูกถล่ม ทั้งนี้อิสราเอลมุ่งมั่นในการช่วยเหลือตัวประกันยิวที่ยังเหลืออยู่ราว 50 คน โดยนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูยืนยันว่า เขาเจรจาเรื่องนี้ทุกวัน กล่าวว่า แต่มีอุปสรรคใหญ่อย่างหนึ่ง และทุกคนรู้ดี นั่นคือฮามาส ที่ทั้งดื้อดึงที่จะไม่ยอมปล่อยตัวประกัน ประธานาธิบดีทรัมป์ก็พูดไว้ คนกลางก็รู้ ไม่มีใครไม่รู้ เราจะไม่ยอมแพ้ และจะเดินหน้าทำทุกทางเท่าที่ทำได้ เนทันยาฮูกล่าว
Everything we can in one way or another.
นับเป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ที่สหภาพยุโรปและสันนิบาตอาหรับทั้งหมด รวมถึงประเทศมุสลิมต่างร่วมลงนามในปฏิญญาสากล ประณามเหตุสังหารหมู่เมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2023 พร้อมเรียกร้องให้ฮามาสปล่อยตัวประกันทั้งหมด และยุติการปกครองฉนวนกาซา นี่คือสัญญาณแห่งความหวังสำหรับอิสราเอล ที่กำลังเข้าสู่วาระครบรอบ 2 ปี ของเหตุโจมตีที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติ CBN News รายงาน